สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม เมื่อนี้ มากินข้าวนำกันครับได้นี่ครับ ได้ต้มอึ่ง นะครับ คิดอยากกินอึ่งเนาะฝนตกเห็นเข้าเจ้าโพสต์ลงในเฟซก็เลยโอ้ คือคิดอยากแท้ว่าท่านอยากกินต้มอึ่งไข่ๆ <laughs> อยากกินต้มอึ่งแม่ไข่แต่ว่ามันบ่ไข่หรอกนะครับไข่อยู่ไข่หน่อยว่าท่าน เมื่อวานนี่ก็ไปหาเลาะเบิ่งอยู่ตลาดบ่อน้ำบ่มีนะครับ เช้านี้ก็เลยไปตลาดเทศบาลมีครับมีอึ่งเผามีเจ้าหนึ่ง กิโลละ350 บาทนะครับ ก็มาต้มกิน อึ่งนี่กินข้างเดียวนะครับผม กับแจวนะครับแจวแล้วก็เสียดายแต่ผมบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวแต่ว่าผมหุงข้าวนะครับ ผมหุงข้าว ไรซ์เบอร์รี่ มาลุยกันเลยครับ คือจากไหม ก็ต้มบ่ทันเปื่อยครับปานใดแต่ก็สุกนะครับ ยำเลย เรื่องนี่ บ่ต้องแพ้ท้อง บ่ต้องกลัว อึ่งอันฝนแรกนะครับอึ่งฝนแรกเพิ่นได้น้ำ เพิ่นได้ออกมาเลยนะครับเพิ่นบ่ทันได้กินอิหยังคนก็ไป จับมาก่อน ก็เลยบ่ทันได้มีไส้นี่ครับ ก็คือบ่ทันได้มี ขี้พ่นก็บ่หลายครับขี้พ่นบ่หลาย อู้ฮ้อนฮ้อน มันนะครับ ครับพี่น้อง มัน บ้านไข่ พุงกับว่ามีหยังครับบ่ทันได้มีฮอดอาหาร ต้ม ใส่ใบขามอ่อน ผักอีตูนะครับ ตัดผักอีตูไทยนิดนึงนะครับ บ่เข้า อยากมีลองมากินเนาะ <laughs> ต้มอึ่งใหม่ๆ เมื่อวานนี่ฝนตก ก็ตกกระจายไปหลายพื้นที่นะครับ ถามเพิ่นว่าอึ่งไต่มาแต่ไสครับว่าซั่นเพิ่นว่ามาจาก นครพนม ต้มอึ่งใส่ใบขามอ่อนนะครับ ตะไคร้หอมๆ อาหารอีสานเฮานะครับผม อีสาน ส่วนมากจะกินทั้งภาคอีสานเฮา เป็นกบเป็นอึ่งนี่เนาะ <coughs> หลังจากที่ แดดฮ้อนมา ระยะยาวนะครับ ปีนี้ฮ้อนหลายแล้วก็ฮ้อนโดน สงกรานต์ฝนก็บ่ตก สมอยากแห้ง อยู่ในฝนตกบ่แห้งหรอกครับอยู่ บ้านบ่อน้ำเนี่ย แต่ว่าลมพอสมควรอยู่นะครับ บางพื้นที่ก็ บ้านก็พังอยู่เด้ลมนะครับ พายุเป็นว่าพายุฤดูร้อนเนาะ พี่น้องสุดยอดเลย กินอึ่ง ต้องกินหัวแรกนะครับ คือผลหัวแรก นี่เห็นว่าใส่ไอ้พุงเพิ่นนะครับกระเพาะเพิ่นนี่บ่มีหยังเลย เพิ่นบ่ได้กินอาหาร อันนี้ก็คือเป็น อึ่งธรรมชาตินะครับบ่แม่นอึ่งเลี้ยงถ้าอึ่งเลี้ยงมันก็สิอิ่มตลอดเวลา อยู่กินแบบง่ายๆนะ <laughs> อยากหยังก็ หามากิน เฮ็ดกิน ไม่อยากเฮ็ดก็ซื้อกินนะครับง่ายๆ สุดยอดนะครับ ต้มอึ่ง <coughs> ตัวละคำครับ เดี๋ยวผมจะเอาตั้งแต่ เอาได้ขี้มันออก ขี้ครับพุงมันออก ขี้ก็บ่มีหลายหรอกมีแต่ไตหอดมันน่ะอยู่ก้นมันน่ะ เนี่ย นี่ครับ <laughs> มาครับพี่น้อง อึ่งเผาครับ เด็ดมาก <laughs> ตามที่เจ้าของมักนะครับผม มักอันใดเฮ็ดกินแบบนั้นมักรสแบบใดเฮ็ดกินแบบนั้นที่มันถูกปากเจ้าของเนาะ <coughs> กินผู้เดียวบ่ได้ยาก อยู่ผู้เดียวมันบ่ยากคืออยู่หลายคน อยู่หลายคนต้องเผื่อกัน ก็อย่างอาหารนี่เฮาก็ต้องเฮ็ดจางไว้เนาะ ผู้ใดมักนัวหรือว่ามักเค็มขึ้นมากกว่านี้ก็ ค่อยเพิ่ม น้ำปลาเพิ่มหยังเข้าไป อยู่ผู้เดียวก็คือใส่เต็มที่เลย มันคักอีหลีครับ ก้างน้อยๆยำเลย กินกระดูกก็ถือว่าแคลเซียมนะครับ สุดยอดเลย กินยังบ่เบิดดอกครับ ยังอยู่ในหม้อก็ยังนะครับ อยู่ในหม้อก็ยังอยู่ ถ้วยก็บ่ทันเบิด แต่ว่าเวลามันไปหลายก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ยังติดตามเหมือนเดิมนะครับผม บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับ ถ้ามีโอกาสมีจังหวะ หรือว่ามีเวลาก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังบ่เลิกนะครับ ยังบ่เลิก ยังจะต่อไปเรื่อยๆอยู่ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เอาความแซ่บความนัวต้มอึ่งมาฝากนะครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ